แม่มีเรื่องดีๆ อยากจะมาบอกทุกคน เพราะว่าในช่วงนี้เนาะมันก็ยังแบบว่าโรคเรา <laughs> มันก็ยังเต็มไปด้วยเชื้อโรคอยู่ เราต้องหันมาดูแลตัวเอง ดูแลผิวพรรณตัวเองไม่ดูแลแค่ภายนอกอย่างเดียวนะ ต้องดูแลทั้งภายในด้วย นี่คือวิตามินนะคะพายบัคนะคะ เป็นวิตามินที่ดูแลสุขภาพร่างกายของเราส่วนตัวนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนก็ดูแลผิวพรรณและพี่ตั๊กเนี่ยสองอันนี้นะพี่ตั๊กจะทานคู่กันเพราะว่ามันจะส่งเสริมกันมากๆเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยคนเรานะ มันดูแลแต่ภายนอกอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องสวยจากข้างในออกมาสู่ข้างนอกพี่ตั๊กก็จะกินอย่างนี้วันละ1เม็ดแทน ทานคอลลาเจนนี่ดูแลผิวพรรณ1เม็ดนะ ส่วนตัวนี้นี่พายบัควิตามินนี่ดูแลนะทุกอย่างให้ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงผิวพรรณที่แข็งแรง อันนี้พี่ตั๊กก็ทาน1เม็ดทานคู่กันอย่างเงี้ยไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย แค่นี้เอง นะ เนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้เนี่ยนะ ขวดเดียวนะ290แต่ถ้าเกิดว่า2ขวดจัดไปเลยค่ะ500นะคะ5ขวดสามารถคละกันได้ด้วยนะ5ขวดนี่ 1,000 บาทเท่านั้นเอง ถ้าเป็นพี่ตั๊กเอา5ค่ะ มันคุ้มกว่า เราต้องตุนงานนี้เราต้องตุนค่ะ จัดไปนะจ๊ะ